เรื่องทรงผม วันนี้แม่จะพูดเรื่องทรงผม ทรงผมของต้านี่ตัดให้สั้นได้ไหมลูก ตัดให้สั้นกว่านี้ ดูโฟกัสซินี่ นี่ทรงนักเรียน เนม ต้องสั้นกว่านี้นะลูกนะ บาส มันเหมือนผู้หญิงเกินไปเข้าใจไหมคะลูก เข้าใจไหมคะ มันเหมือนผู้หญิงเกินไป เวลาเป็นผู้ชายนี่ เราก็ต้องให้มันเป็นเพศชายหน่อย เข้าใจไหมที่แม่พูด ก็คือมันจะต้องสั้นกว่านี้หน่อย ตา ตาแม่ชอบจังเลย เป็นนักกีฬาไหมนี่ ตัวไม่ใช่สูงร้อยแปดสิบแล้วเหรอนี่ คือคนไทยนี่ควรจะสูง ยังสูงอีกได้อยู่ เพราะว่าเพิ่งสิบหกสิบเจ็ดปีเองไม่ใช่เหรอเนมน่ะ เออ อย่ากินเหล้าถ้าอยากสูง มันต้องสูงก่อนนะลูกนะ เห็นไหมสมัยก่อนนี่เขาเรียกคนญี่ปุ่นว่าไอยุ่นไอยุ่น พอเรื่องเรื่องอะไรนะโภโภชนาการเขาเข้ามา เดี๋ยวนี้เนี่ยเขาเท่าเท่าคนยุโรปเลย คนอเมริกาเลย มีแต่รุ่นนั้นก็ตายไปหมดแล้ว สมัยก่อนนี่ ถ้าแม่มีนมกินแม่ก็จะไม่ได้เท่านี้ ถ้าสูงกว่านี้เนี่ยไปประกวดนางงามได้เลยเข้าใจไหม อันนี้พูดพูดหยอก พูดหยอกบาสฉะนั้นนี่ต้องกินนม ต้องสูง ต้องออกกำลังกาย อย่านอนเล่นแต่เกม แม่ขอร้องเรื่องทรงผมนะคะลูกนะ เพราะว่าแม่แม่แม่ไม่ไปยุ่งว่าจะทรงอะไร แต่ว่าอย่าให้มันรกรุงรัง แค่นั้นเอง อย่าให้มันรกรุงรังนะคะนะ แล้วก็เอ่อในปีใหม่นี้แม่ไม่มีอะไรให้สำหรับสี่คนนี้ ขนมนี้ลองชิมดูนี่ อร่อยอร่อย เนี่ยแม่ได้มาจากเอ่อของขวัญชิ้นนั้นชิ้นนี้ ลองไปนั่งรวมกันดู และคุยกันเรื่องนั้นเรื่องนี้เล่าสู่กันฟัง แต่ว่าแม่ไม่อยากให้ออกไปข้างนอกเลยนะ วันนี้ขนาดที่แม่เดินทางมาโรงเรียนเนี่ยรถชนกันแล้ว ตั้งแต่หน้าธนาคารกรุงเทพจนถึงหน้าวัดสว่างภูมิดล ติดยาวเป็นกิโลเลยลูกนะ คนกลับ ฉะนั้นนี่เราอยู่ในนี้จะปลอดภัยมาก เห็นเขาโพสต์ไหม วิไลข้างๆเราตายเลย แม่เห็นโพสต์นะแม่ไม่อยากให้ใครสูญหายไปจากแม่เข้าใจไหมคะ ต้องดูแลตัวเองนะนะครับ นะครับต้า โฟกัสลูก เนม แล้วก็บาสนะ มันเป็นผู้หญิงเกินไป แล้วเป็นผู้หญิงมีหนวดนะอ่ะอ่ะอ่ะต้าสูงกว่าเพื่อนกินนะลูกนะ มันอร่อยจริง ๆ ขนมอันนี้น่ะ เหมือนจะไม่อร่อยแต่อร่อยมาก ไปนั่งใต้ต้นไม้แล้วกินรวมกันไปลูกไปนะคะ แม่ให้ของขวัญนะ แล้วก็อร่อยกินให้อร่อยเลยนั่งกินให้อร่อยเลย